สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายขุขันธ์ family นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่สี่นะคะที่เรากักตัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เนื่องจากว่าพี่เบ้นของเรานะคะ หรือพี่ขุขันธ์ของเรานะคะ คุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะ ก็ ขาบวมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ พี่ควานก็ เลยต้องพามาเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะให้ พี่เบ้นของเรานะคะ ได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่า อยู่ที่นู่นนะคะ ไม่เคยออกจากหลักเลยนะคะ ไม่เคยออกจากที่เลยนะคะ มา ห้าเดือนแล้วนะคะ แล้วทีนี้พี่เบ้นของเราก็จะเป็น แบบนี้ทุกปีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะถ้าภาษาบ้านเราเขาจะเรียก ลงพื้นนะคะ นี่นะคะ ก็ยังเดิน ตึงๆขาอยู่นะคะ พี่เบ้นของเรา ขาก็จะตึงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ เราก็ได้ทานะคะ ทาน้ำมันนะคะ เสร็จรูปให้พี่เบ้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังบวมอยู่นะคะ เราก็เลยต้องพาเดิน นี่นะคะ ขาพี่เบ้นก็ จะบวมมากเลยนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้พี่เบ้นของเราก็จะ ตึงขานะคะ ก็จะเดิน ยกขานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ ก็ เดินนะคะ ก็จะเดินแบบ ตึงตึงขานะคะ ขาจะแข็งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ขวาขวา ขวาขอบมาเลิกมีขวา ขอบมาเลิกมีขวา ขอบเอา
เราก็จะเอามาแบบให้พี่เบ้นของเราได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ได้ออกกำลังกาย
ขาแข็งแข็งขาบวมๆกินดินใหม่ด้วย มาบ้านกินดินที่กองเอาไว้
นี่นะคะ ก็ น่าจะลงพื้นนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เดินนานด้วยแล้วมาเจอดินใหม่มากินดินด้วย
ขาก็บวมนะคะ ขา เพราะว่าเราก็ยืนนะคะ ยืนอยู่กับที่เป็นเวลานานเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
มีพาเดินใส่ยาน้ำมันเซนลุบแล้วครับพาเดิน ออกเอาเลย
นี่นะคะก็ ยืนกินเถาวัลย์นะคะ อยู่ข้างริมแม่น้ำมูลนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก็ ต้องเอามาออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะงั้นอยู่กับ ที่ไม่ได้นะคะ
ออกไปหมด
เพราะว่าพี่ช้างของเราไม่เคยได้
ออกเร็วๆ
เดินนะคะ ได้เดินเลยนะคะ ที่นู่นนะคะ อยู่กับที่มาประมาณห้าเดือนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ สังเกตดูการเดินได้เลยนะคะ พี่ช้างของเราก็จะเดินแบบ ขาตึงๆนะคะ ดูเวลายกขานะคะ ขาหน้าก็จะบวมเลยนะคะ บวมมากเลยนะคะ ขาหน้า ก็ยังแบบตึงมากเลยนะคะ
ออกเอา ออกเร็วๆ ออก ออกไปหมดออกไปง่ายออก ออกเร็วๆ ออก ออกเร็ว ตอนนี้อากาศเย็นสบายวันนี้แดดยังไม่ออกครับ
วันนี้ฝนตกนะคะ เนื่องจากฝนตกบรรยากาศก็เลยครึ้มแบบนี้นะคะ
ออกเร็ว ออก
กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ของ
ออกเร็วๆ
ที่กักตัวนะคะ
ออกไปหมด ออกอีกหมุน ออก ออกเร็วหมุนเอา ออก ออกไปเร็วออก ออกออกออกหมุนเอา หมุนเอาหอบเอาให้หมดหอบ ใส่งาด้วยป่ะใส่งาให้หมดเลย ดึง หอบอีกเบียดไปหอบ นี่ หอบใส่งาเร็วๆ หอบ ใส่งาเร็วๆ ใส่งา หอบใส่งาเร็วๆ ใส่งาดึง
นี่นะคะ พี่เบ้นของเราก็
ดีเลย
ไม่ค่อยมีแรงดึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่า ขาก็ยังบวมยังตึงๆอยู่นะคะ วันนี้ก็พามา เดินเหยียบ เดินเหยียบหญ้าที่ตัวเองดึงมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะขาข้างล่างนี่นะคะ ก็ทายาให้แล้วนะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันเสร็จลุน้ำมันนวดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวก็พาให้เดินนะคะ เดินแบบเพื่อที่จะได้ยืดเส้นยืดสายสักพักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ไปลุกไป
ก็พี่เบ้นของเราก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ
เห็นอะไรหรอกเนี่ย เสือจอหัน ไป อืม จาเลย กินเลยลูก กินไหมจาสิ กินเลยจาเลย เออ ต้องบอกให้กินเธอนี่ไม่ให้กินก็หอบไปอย่างนั้นแหละ <laughs> กินเลย
พี่เบนของเราต้องรอคำสั่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จาเลย
ต้องบอกให้พี่ควานบอกว่ากินได้พี่เบนค่อยกินนะคะ ถ้าไม่งั้นพี่เบนก็จะหอบไว้ที่มือนะคะ ไม่กินนะคะ
จาเลย ไปเดินไปถึงนู่นค่อยเดินกลับ เดินไกลๆหน่อย มาจะได้
นี่นะคะ ก็จะได้
เดินไปลูกไป
ออกกำลังกายนะคะ ให้พี่เบนได้เดินนะคะ เดินนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าพี่เบนของเราจะได้ ยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าขาบวมขาตึงนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าเดินเวลาเดินนี้ขาพี่เบนก็จะแข็งๆเลยนะคะ
ไปดีนะ เดินไปเดินไปถึงนู่นก็เดินกลับยามันจะได้เข้า เส้นเข้าสาย ไปลูกเอ้ย
กลิ่นน้ำมันเซนลุมนะคะ เหมือน น้ำมันมวยเลยนะคะ คุณแม่คะ ดูผมข้างหน้านะคะ หายหมดแล้วนะคะ ผม ผมขาดหมดแล้วนะคะ ผมข้างหน้า
ถือจักรยานเนี่ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะอย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการติดตามให้กำลังใจนะคะกับพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ
เข้ากลุ่มด้วยสวัสดีครับบนสูงครับอ่าไม่ครับไม่ครับนี่